สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศน้ำท่วมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราก็กำลังจะไปนากันนะครับ ก็คือมันไปโดยรถไม่ได้นะครับ เราต้องพายเรือไปนะครับ ระยะทางก็ประมาณ ห้า กิโลนะครับ ที่เห็นตรงนี้จะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับ มันท่วมหมดเลยครับ มวลน้ำที่เราเห็นมหาศาลตรงนี้นะครับ มันจะเป็นน้ำที่หนุนขึ้นมาจากแม่น้ำชีนะครับ เพราะว่าอุบลนี้จะเป็นจังหวัดสุดท้ายที่รับน้ำนะครับ ก่อนลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีแต่น้ำ แล้วก็น้ำนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ
นั่งเมามองฟ้า บอกใจว่าชาติก่อนแย่งของเขา ชาตินี้เราจึงต้องนั่งมองไม้ ชาติก่อนทำเขาห้องให้ผล